DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน Thunderbirds วิหกสายฟ้า ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ จากเกาะลึกลับในแปซิฟิกตอนใต้ตระกูลเทซี่ผู้กล้าหาญได้ดูแลองค์กรที่มีชื่อว่าหน่วยกู้ภัยสากลเมื่อเกิดวินาศภัยไม่ว่าที่ใดในโลกพวกเขาจะไปถึงก่อนเสมอพวกเขาได้ตั้งชื่อตามยานมหัศจรรย์ที่เขาได้สร้างขึ้นมาที่มันมีชื่อว่าวิหกสายฟ้าโดยมียานทั้งหมดห้าลำวิหกห้ายานอวกาศวิหกสี่ยานดำน้ำวิหกสามจรวดอวกาศวิหกสองยานกู้ภัยและวิหกสายฟ้าหนึ่งยานไอพ่นสุดเฟี้ยวงอและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความมันในเรื่องนี้ตัดภาพมาที่เด็กชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่าอลันเทรซี่พระเอกของเราไงล่ะเขานั้นเป็นพี่น้องของตระกูลเทซี่ด้วยล่ะครับซึ่งพี่แกก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่เพราะว่ามัวแต่วาดรูปวิหกสายฟ้าอย่างเดียวเลยและในห้องนี้ก็มีเพื่อนสนิทของเขาอยู่อีกคนน้องแกมีชื่อว่าฟอร์แมนนะครับทุกๆคนก็ดีใจอย่างแรงเลยที่กำลังจะได้กลับบ้านในวันปิดภาคเรียนสักทีแต่แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แท่นขุดเจาะน้ำมันขนาดยักษ์และข่าวก็ได้รายงานไปทั่วโลกว่าที่นั่นมีระเบิดเกิดขึ้นผู้คนก็ต่างเฝ้าดูการทำงานของพวกวิหกสายฟ้าที่พวกเขามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยและแล้ววิหกหนึ่งกับวิหกสองก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่แท่นระเบิดน้ำมันนั้นก็ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามอลันก็ลุ้นพี่ชายและพ่อของเขาอย่างเต็มที่และแล้ววิหกสายฟ้าก็สามารถช่วยพวกเขาทุกๆคนไว้ได้ล่ะครับทุกๆคนก็เฮลั่นกันเลยแต่แล้วที่โรงเรียนก็ได้มีอีเจสาวสวยคนหนึ่งได้มาหาพระเอกเธอนั้นมีชื่อว่าเดลี่พินาโรปีเธอมารับพระเอกกลับบ้านละครับเจ๊แกก็ได้พาพระเอกมาที่รถสีชมพูกันสุดเฟี้ยวของเธอและพี่คนขับรถคนนี้เขามีชื่อว่าคุณปาร์เกอร์และพวกพี่แกก็ซิ่งรถออกไปเลยและรถชมพูสีหวานแหววนี้ก็ได้กลายเป็นเครื่องบินและบินไปเลยละโว้ยสุดยอดจริงละพี่แกฝั่งของทีมงานวิหกสายฟ้าก็ได้มาส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาลแต่แล้วก็ได้มีพี่เข้มคนหนึ่งได้ยิงเครื่องติดตามใส่วิหกหนึ่งและมันก็ได้ส่งสัญญาณไปยังเรือดำน้ำใต้ทะเลลึกซึ่งในเรือนั้นมันก็มีชายชื่อฮูดไอ้หน้าส้นตีนคนหนึ่งที่มันได้ติดตามวิหกสายฟ้าไปยังเกาะเทซี่ด้วยครับและทุกๆคนก็ได้กลับมาที่เกาะร้อยๆแห่งหนึ่งพวกตระกูลเทซี่ก็ได้มาฉลองกันที่พวกเขาได้ทำงานสำเร็จและพร้อมกับการต้อนรับพระเอกกลับมาจากโรงเรียนด้วยพระเอกนั้นก็อยากเรียนที่บ้านบ้างละครับเพื่อที่จะช่วยครอบครัวทำงานแต่พ่อของพี่แกก็ไม่ยอมให้พระเอกทำถ้าไม่เรียนก็ห้ามบินนะครับน้องบ้าวคนหนุ่ยพวกพี่ๆของพระเอกก็ได้โม้เรื่องภารกิจต่างๆกันจนทำให้อลันนั้นน้อยใจมากและพี่แกก็เดินออกไปจากโต๊ะเลยแหละพี่เจฟก็ได้มาเจอกับเพนาโรปี้เธอก็ได้บอกว่าที่แท่นขุดเจาะน้ำมันนั้นมันระเบิดมันไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกแต่เธอนั้นยังไม่รู้ว่ามันเป็นฝีมือของใครแต่แล้วอีเจสาวสวยคนหนึ่งก็ได้กลับมาละครับเธอนั้นมีชื่อว่าตินตินนางเอกของน้องไงล่ะเธอนั้นก็เป็นลูกสาวของเคเรโนคนดูแลเกาะนี้ครับแถมเธอก็แอบปิ๊งปิ๊งกับพระเอกของเราด้วยเลยฮะ ในตอนนั้นอลันกับฟอร์แมนได้แอบเข้าไปในวิหกหนึ่งและทั้งสองก็ได้สตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาทำให้เจฟรู้แล้วล่ะครับว่ามีคนแอบไปเล่นยานเขาก็ได้สั่งปิดระบบและเขาก็ได้เรียกอลันไปที่ห้องของเขาทันทีแต่ก่อนที่อลันจะออกไปฟอร์แมนกับอลันก็ได้เจอกับสารอะไรบางอย่างที่มันติดอยู่กับวิหกหนึ่งด้วยล่ะครับพระเอกนั้นก็ได้มาเจอกับพ่อของเขาเจฟก็ได้ด่าพระเอกยับเลยที่พี่แกไปแอบเล่นเครื่องวิหกเพราะมันจะทำให้ทุกๆคนอยู่ในอันตรายนะรู้ไหมอลันก็ได้เถียงพ่อของเขาไปครับว่าพ่อไม่เคยให้เขานั้นไปวิหกสายฟ้าเลยเลยทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะกันเลยล่ะครับหลังจากที่อลันออกไปเจฟก็ได้มองดูรูปครอบครัวสุดที่รักของเขาและได้ติดต่อไปยังวิหกห้าที่พี่จอนลูกชายของเขาประจำการอยู่ซึ่งพี่แกนั้นก็คอยตรวจสอบเหตุการณ์ต่างๆบนโลกและรายงานให้คนบนเกาะรู้ครับเช้าวันหนึ่งฟอร์เมตได้มาหาพี่แฮสกินพ่อของเขาแฮสกินก็ได้โชว์งานประดิษฐ์ใหม่ทันทีมันคืออุปกรณ์ควบคุมวัตถุด้วยสมองแต่มันก็เล่นไม่เป็นท่าเลยล่ะครับฟอร์เมตก็ได้บอกพี่แกไปว่าเขาได้เจอกับอะไรบางอย่างบนวิหกหนึ่งเราลองมาตรวจสอบมันดูไหมพ่อทางของอลันที่เศร้าเหงาหงอยอยู่นั้นก็ได้มาเล่นปาหินที่ริมทะเลและพี่แกก็ได้ใช้เครื่องยิงหินยิงไปด้วยและในท้องทะเลแห่งนั้นก็มีเรือดำน้ำของเจ้าฮูดได้เดินทางมาถึงแล้วล่ะครับมันคือตัวร้ายเลยนะจ๊ะไอ้ฮูดมันก็ได้วางแผนเพื่อที่จะยึดเกาะนี้โดยการล่อพวกวิหกสายฟ้าออกไปจากเกาะเสียก่อนว่าแล้วมันก็ยิงขี้เป็นอาวุธขึ้นไปแล้วเว้ยมันได้พุ่งตรงไปหาวิหกสายฟ้าห้าอย่างเร็วพี่จอนก็รู้แล้วล่ะครับว่าความชิบหายมาแล้วและแล้วก็ตูมวิหกสายฟ้าโดนระเบิดเต็มๆทางของโกเทซี่เมื่อรู้ว่าวิหกห้าโดนโจมตีพี่แกก็ได้เปลี่ยนชุดและได้ซิ่งวิหกสามขึ้นไปทันทีเลยล่ะครับตินตินก็ได้มาหาพระเอกและน้องฟอร์มิดก็ได้รีบวิ่งมาอย่างเร็วเขาก็ได้มาบอกทุกๆคนว่าวิหกสายฟ้าห้านั้นโดนยิงแต่ในตอนนั้นก็มีเรือดำน้ำโผล่ขึ้นมาแล้วโว้ยพวกพี่แกนั้นก็วิ่งหลบกันอย่างเร็วเลยไอ้ฮูดมันก็ได้สั่งทีมงานของมันไปขัดขวางการสื่อสารบนเกาะจนทำให้แฮสกินไม่สามารถติดต่อวิหกสามและห้าได้ครับพระเอกก็งงเลยว่ามันหาเกาะเราเจอได้ไงวะเนี่ยและฟอร์เมตก็คิดว่ามันน่าจะเป็นวัตถุแปลกๆที่เจอบนวิหกหนึ่งแน่ที่ทำให้พวกมันหาเราเจอฟอร์เมตนั้นต้องการที่จะไปช่วยพ่อของเขาว่าแล้วพวกพี่แกก็รีบกลับไปที่ฐานเลยครับทางของพี่เจฟและทีมงานก็ได้มาถึงวิหกห้าแล้วล่ะทุกๆคนก็รีบไปช่วยจอนที่ได้รับบาดเจ็บทันทีเลยครับไอ้พวกตัวร้ายมันก็ได้เข้ามาที่ฐานควบคุมและมันก็ได้เข้ามาที่ห้องของแฮสกินทางของอลันและเพื่อนๆก็ได้แอบเข้ามาในฐานใหญ่ทางท่อระบายอากาศล่ะครับไอ้ฮูดนั้นมันก็รู้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับเจฟและรู้ด้วยว่าเมียของเขาตายไปเพราะอุบัติเหตุหิมะถล่มพี่แกนั้นก็ต้องการควบคุมที่นี่มันก็ได้ใช้พลังจิตควบคุมพี่แฮสกินและได้ให้เขาสแกนลายนิ้วมือจนมันสามารถควบคุมที่นี่ได้ล่ะครับทางของเจฟที่วิหกห้าก็ไม่สามารถควบคุมอะไรได้แล้วแต่พวกเขาก็ไม่สามารถกลับมายังวิหกสามได้อีกเพราะว่าไอ้ฮูดมันได้ปิดระบบทั้งหมดแล้วล่ะครับพระเอกและเพื่อนๆก็ได้แอบเข้ามาจนถึงห้องควบคุมไอ้ฮูดมันก็ได้จับพ่อของตินตินมามันก็ทำให้เรารู้ว่าไอ้ฮูดมันเป็นพี่ชายของเคเรโน และเดอะฮูดมันต้องการวิหกสายฟ้าเพื่อไปปล้นธนาคารทั่วโลกและโยนความผิดให้กับตระกูลเทซี่ละครับมันนั้นแค้นพี่เจฟมากที่ช่วยน้องของมันไว้แต่ไม่สามารถช่วยมันได้และที่มันยังมีชีวิตอยู่นี้ก็เพราะว่ามันรอดมาได้ด้วยพลังจิตของมันเองและตอนนี้ที่วิหกห้าก็เหลือออกซิเจนไม่เยอะแล้วล่ะครับและในท่ออากาศของฐานใหญ่พี่ฟอร์เมตก็จามขึ้นมาจนทำให้พวกมันรู้ตัวว่ามีคนแอบอยู่ที่นี่ไอพี่เข้มก็จะมาจับพวกพระเอกเลยพี่แกและเพื่อนๆก็หนีลงมาที่โรงเก็บยาเลยครับแต่พวกเขาก็โดนขังไว้ที่โรงเก็บนี้แต่พวกมันก็กำลังลงมาอีกด้วยฟอร์เมตก็คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะพวกทีมงานซิ่งก็ได้ขับรถกู้ภัยมาและได้ฉีดน้ำใส่พวกมันเลยเว้ยทางของอลันก็ได้ใช้รถยิงเลเซอร์เจาะกำแพงและพวกเขาก็หนีออกมาได้แถมฟอร์เมตก็ได้แอบเอาชิป control ออกมาด้วยล่ะครับทีมงานของพระเอกก็กำลังจะหนีออกนอกฐานแต่ประตูมันก็ล็อกครับแถมไอ้ฮูดมันก็โผล่มาด้วยมันก็ได้บอกว่าที่จริงแล้วพ่อของนายไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คิดหรอกเพราะว่าถ้าเจฟคนดีจริงเขาคงไม่ปล่อยให้มันตายแน่มันนั้นก็ได้ใช้พลังจิตเปิดประตูและพวกมันก็มาล้อมพวกพระเอกไว้แล้วล่ะครับแต่พระเอกของเราก็คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะพี่แกได้ใช้เครื่องยิงหินยิงใส่ปุ่มเปิดช่องระบายทำให้พวกพี่แกน่ะตกลงไปในท่อพวกของไอ้ฮูดมันก็ได้สั่งติดเครื่องวิหกหนึ่งทำให้ไอ้พ่นติดและมันก็ได้พุ่งไฟมาเลยเว้ยพวกพระเอกก็ได้พุ่งลงทะเลและก็เอาชีวิตรอดมาได้ครับพวกมันก็หาตัวเด็กๆไม่เจอมันก็เลยคิดว่าพวกอลันนั้นตายห่าไปหมดแล้วทีมงานของเด็กซิ่งก็ได้ขึ้นมาจากทะเลพวกเขาก็เริ่มคิดแผนต่อไปทันทีโดยบนเกาะแห่งนี้มีเสาสัญญาณอยู่และถ้าพวกอลันแฮกมันได้เขาก็จะช่วยวีหกห้าได้ไรงี้ฟอร์เมตก็ได้เอาชิปควบคุมของวีหกสองมาให้อลันและถ้าพวกมันไม่มีชิปนี้ก็ไม่สามารถออกยานได้ครับที่คฤหาสน์สุดหรูของเรดี้เพนาโรปีเธอนั้นก็รู้แล้วครับว่าคนที่ก่อเหตุบนแท่นขุดเจาะน้ำมันนั้นมันคือใครและเธอก็ได้ดูข่าวว่าตอนนี้ทีมงานของวิหกสายฟ้าไม่ได้ออกมาช่วยผู้คนอย่างเช่นเคยเธอก็เลยสงสัยครับว่ามันต้องมีเรื่องส้นตีนเกิดขึ้นที่เกาะเทซี่แน่ๆไอเดอะฮูดและทีมงานก็ได้เตรียมอุปกรณ์กันโดยพวกมันจะใช้เครื่องขุดเพื่อขุดไปยังตู้เซฟของธนาคารและเอเจเทรซัมก็ได้ตรวจระบบของวีหกสองแต่มันก็ไม่ทำงานล่ะครับทำให้พวกมันรู้แล้วล่ะว่าชิปควบคุมนั้นหายไปมันก็ได้สั่งออกตามล่าพวกเด็กๆทันทีอลันฟอร์แมตและตินตินก็ได้เดินเข้ามาในป่าแต่แล้วทุกคนก็ต้องตกกระจายละครับเพราะมันมีแมงป่องมีพิษและเกาะอลันละเว้ยแต่แล้วตินตินก็ได้ใช้พลังของเธอจัดการแมงป่องนั้นได้เอาให้เธอมีพลังด้วยเหรอวะเนี่ยที่วิหกสายฟ้าห้าก็ได้มีระเบิดเกิดขึ้นจนทำให้เครื่องระบายความร้อนพังไปอีกล่ะครับตอนนี้ทีมงานของพระเอกก็ได้มาถึงจุดปล่อยสัญญาณบนเกาะฟอร์เมตก็ได้แก้ไขมันแต่มันก็ช็อตแล้วไว้ชิบหายแล้วล่ะฟอร์เมตนั้นต้องการซ่อมให้ได้แต่มันก็ต้องมีเหล็กตินตินกับฟอร์เมตก็ได้เห็นว่าพี่อลันนั้นมีเด็กดัดฟันอยู่ทั้งสองคนก็เลยแงะมันออกมาเลยเว้ยและฟอร์เมตก็ได้ซ่อมสอบสัญญาณนี้ได้พวกเขาก็ได้ติดต่อไปยังวีหกห้าทันทีทางของทีมบนวีหกห้าก็ได้ติดต่อกับพระเอกและได้รู้ว่ามีคนบุกมาที่เกาะและได้ยึดทุกๆอย่างไปฟอร์เมตก็จะแฮกเข้าระบบเพื่อที่จะให้เจฟควบคุมวีหกห้าได้อีกครั้งแต่แล้วพวกมันก็รู้ตัวว่ามีคนส่งสัญญาณออกไป และสัญญาณของพระเอกก็โดนตัดไปเลยล่ะครับและแล้วไอพี่เข้มก็ได้ซิ่งรถโผล่มาพวกอลันก็ได้อัดรอยยี่ขี้เต็มกางเกงหนีพวกมันอย่างเร็วเลยหนีไปหนีมาพวกเขาก็ได้ตกน้ำกันล่ะครับพระเอกนั้นก็อยากให้ตินตินไปถ่วงเวลาพวกมันส่วนพี่แกก็ได้มาที่ลานขยะและได้เอารถซิ่งคันเก่ากึกออกมาด้วยละไว้ตินตินก็ได้สังเกตเห็นรังต่ออันบักเอกอยู่บนกิ่งไม้เจ๊แกก็เลยดีดมันใส่ไอพี่เข้มเลยใส่คอยแน่ใส่คอยแน่ต่อใจกูเลยว่าตายว่าแล้วพระเอกของเราก็ได้พาทุกๆคนซิ่งหนีไปไอพี่เข้มมันก็วิบอย่างแรงเลยล่ะครับตอนนี้มันก็ได้ซิ่งตามพระเอกไปอีกรอบหนีไปหนีมาร่างของรถซิ่งก็โลดจนทำให้ฟอร์เมตกับตินตินโดนพวกมันจับตัวไปพวกเขาก็โดนมาขังอยู่ในห้องเย็นเหมือนกับคนอื่นๆล่ะครับทางของเพนาโลปี้ก็ได้เดินทางมาถึงเกาะเทซี่แล้วล่ะและเธอก็ได้มุ่งหน้าไปที่ฐานใหญ่ทันทีที่วีหกสายฟ้าห้าก็มีเรื่องชิบหายเกิดขึ้นอีกครั้งเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาแค่สามสิบเจ็ดนาทีก่อนที่ยานจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศแถมออกซิเจนก็ใกล้จะหมดเต็มทีด้วยครับเพนาโลปี้ก็ได้มาที่ฐานและได้มาจ้าเอกับพวกของไอ้ฮูดและทั้งสองฝั่งก็ปาชาดากันเลยเว้ยสู้กันละยับแม่ยับจนเพนาโลปี้กับปาร์เกอร์ก็อัดลูกกระจอกของไอ้ฮูดได้แต่แล้วไอ้ฮูดก็ได้ใช้พลังจิตของมันมาโจมตีและอาลันที่แอบดูอยู่ก็ได้เห็นว่าเมื่อมันใช้พลังมันก็จะอ่อนแรงลงไปไอ้ฮูดมันก็ได้ใช้พลังจิตควบคุมปาร์เกอร์และเพนาโลปี้เอาไว้จนทำให้พระเอกของเราไม่มีทางเลือกพี่แกก็ยอมให้ชิปกับมันไปเลยครับและทั้งสามคนก็โดนจับไปขังในห้องเย็นเหมือนกับคนอื่นๆเลยไอ้พวกหน้าสตีนฮูดก็ได้เอาชิปควบคุมกลับมาติดตั้งทำให้วีหกสองกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมและแล้วพวกมันก็ซิ่งมายังธนาคารกลางกรุงลอนดอนเลยล่ะครับทางของทีมงานพระเอกก็ได้หนีออกมาจากห้องเย็นนั้นได้พวกเขาก็รีบไปคุมฐานและได้แฮกระบบของ วี หกห้า เพื่อที่จะช่วยพวกเจฟแต่ตอนนี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่เก้าสิบวินาทีก่อนที่หกสายฟ้าห้าจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศครับทุกๆคนก็ติดต่อคนในยานไปแต่ก็ไม่มีใครตอบเลยพวกพี่แกนี่ก็ลุ้นกันเยี่ยวเล่นเลยล่ะครับและแล้วพี่เจฟก็ได้ติดต่อทุกๆคนกลับมาแล้วเว้ยทำให้พวกเขานั้นกลับมาควบคุมวิหกสายฟ้าห้าได้แล้วทุกๆคนก็รอดตายมาแล้วล่ะเว้ยเฮ้ยเจฟก็ได้ถามถึงเดอะฮูดทันทีว่ามันอยู่ไซแล้วและก็ได้รู้ว่ามันนั้นได้เอาวีหกสองไปลอนดอนเพื่อที่จะปล้นธนาคารครับเจฟนั้นก็ต้องการจะไปสกัดมันแต่เขาคงไปช่วยไม่ทันแน่นอนอลันและทีมงานของเขาก็เลยขอเจฟว่าให้พวกเราไปทำงานเถอะนะพ่อและพี่เจฟของเราก็อนุญาตให้ทีมงานพระเอกไปด้วยแล้วเว้ยว่าแล้วพี่แกก็ได้ไปควบคุมวีหกสายฟ้าหนึ่งและได้ซิ่งตามเดอะฮูดไปแต่ตอนนี้พวกมันนั้นใกล้ถึงจุดหมายเต็มที่อลันก็ซิ่งยานไปอย่างเร็วเลยละเว้ยและแล้ววีหกสายฟ้าสองก็ได้มาลงจอดกลางกรุงลอนดอนทำให้ประชาชนวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงเลยและมันก็ได้มีรถขุดเจาะลงมาจากยานและไอเดอะฮูดก็ได้สั่งเริ่มแผนและรถขุดนั้นก็ขุดลงไปทันทีไอแทนซัมมันก็ได้บอกกับไอฮูดครับว่าถ้าเรายังขุดแบบนี้ต่อไป มันจะทำให้รถไฟลอยฟ้าขัดข้อง และจะก่อหายนะครั้งใหญ่เลยนะ แต่ไอ้ฮูดก็ได้บอกไปว่าเราไม่ได้ทำแต่วิหกสายฟ้าต่างหากนะที่เป็นคนทำว่าแล้วมันก็ได้ชนกับฐานของรถไฟลอยฟ้าเลย และในตอนนั้นอลันก็ได้พาวิหกหนึ่งมาถึงลอนดอนแล้วล่ะ ส่วนวิหกสายฟ้าสามก็รีบตามพวกอลันมาอย่างเร็วด้วยอลันและทีมก็ได้รีบขึ้นไปวนวิหกสองเพื่อที่จะช่วยทุกๆคน และแล้วโบกี้รถไฟก็ได้ตกลงมาในน้ำแล้วเว้ยอลันก็เลยใช้วิหกสี่ดำลงไปในน้ำแต่เขาก็มีปัญหาละครับ เพราะว่าไม่สามารถใช้สลิงดึงขึ้นไปได้ ตินตินก็เลยดำน้ำลงไป และได้มัดสลิงนั้นกับโบกี้รถไฟ แล้ววิหกสองก็ได้ดึงโบกี้รถไฟนั้นขึ้นมาจนทำให้ทุกๆคนรอดตายเลยเว้ยเฮ้ยพระเอกก็ได้กลับมาหาครอบครัวของเขา เจฟก็ได้วางแผนให้กับทุกๆคน และขอกับมาลันก็จะตามเดอะฮูดไปที่ธนาคารลอนดอนครับ ที่ธนาคารเวนาโลปี้ก็ได้โผล่มาจ่อปืนใส่ไอ้ฮูดแต่เธอก็โดนพวกมันจับไปขังเลยเว้ยทำไมโดนจับง่ายจังเลยวะเจ ทางของอลันก็ได้ถามพ่อของครับ ว่ามันจริงไหมที่พ่อทิ้งเดอะฮูดให้เขาตาย เจฟก็ได้อธิบายให้พระเอกฟังครับ ว่าเรานั้นไม่สามารถช่วยทุกๆคนได้หรอก แม้คนคนนั้นเราอยากจะช่วยมากแค่ไหนก็ตาม ไอ้พวกเดอะฮูดมันก็ดีดากันอย่างแรงเลยครับ เพราะว่าพวกมันได้ทองไปมากมาย และไอ้ฮูดมันก็รู้ตัวแล้วครับว่าตอนนี้พวกวิหกสายฟ้ามันมากันแล้ว ไอ้หัวโปกสองตัวก็ได้มาเจอกับพวกของปาร์เกอร์ ตินตินก็ได้ล่อไอ้แทนซัมไป ส่วนปาร์เกอร์กับฟอร์แมนก็ได้สู้กับไอ้พี่เข้ม และทั้งสองก็ได้รวมพลังอัดมันจนแน่นิ่งไปเลยล่ะครับ สุดยอดมากเลยล่ะไอ้น้องบ่าว เจฟนั้นก็ได้มาเผชิญหน้ากับไอ้เดอะฮูดแต่มันก็ได้อัดเจฟจนโดนขังไปเลย และมันก็ได้ใช้พลังจิตอัดพระเอกด้วย ทางของตินตินที่ได้ล่อไอ้แทนซัมไป เธอก็ได้ขังอีเจนั่นเอาไว้ในคุกเลยครับ ไอ้ฮูดมันก็ได้ใช้พลังจับพระเอกลอยขึ้นมา แต่มันก็ทำให้เดอะฮูดอ่อนแรงลงไว้อลันที่เห็นว่ามันอ่อนแรงแล้วนั้น ก็ได้ปีนขึ้นไปหามัน แต่มันก็ได้ใช้พลังของมันเปิดเครื่องขุดเจาะใต้ตัวพระเอกทำให้พี่แกนั้นต้องไปเกาะกับรางเหล็กเลย ไอ้ฮูดมันก็กำลังจะฆ่าพระเอกแล้วล่ะ แต่ตินตินก็โผล่มา และเธอก็ได้ใช้พลังจิตของเธอทำให้รางเหล็กนั้นกลับฝั่งแล้วเว้ยและไอ้เดอะฮูดมันก็ห้อยดองแดงดองแดงอยู่เลยล่ะครับ มันก็ได้บอกกับอลันว่าปล่อยให้มันตายเหมือนที่พ่อของแกทำสิ แต่แล้วพระเอกก็ได้ช่วยมันไว้ จนทำให้พวกเดอะฮูดนี่โดนจับตัวไปเลยส้มนำหน้าเลยล่ะมึงนี่ หลังจากภารกิจเสร็จสิ้นทุกๆคนก็ได้กลับมาที่เกาะเทซี่และได้ฉลองกัน พี่เจฟก็ได้เรียกทุกๆคนมาคุยกันครับ และเขาก็ได้ชมทีมงานของพระเอกทั้งสามคน ที่สามารถช่วยพวกเขาและโลกเอาไว้ได้ และแล้วพี่แกก็ได้ติดตาของวิหกสายฟ้าให้กับพวกอลันเลยละโว้ยทุกคนก็ดีใจกันเลยสิแต่แล้วก็มีเรื่องชิบหายเกิดขึ้นอีก ทุกๆคนก็ได้ไปประจำที่กัน แถมตอนนี้อลันก็ได้เป็นหนึ่งในวิหกสายฟ้าแทนพ่อของเขาแล้วละเว้ยเฮ้ยและทุกๆคนก็ได้ออกไปทำงานอย่างเฟี้ยวเงาะและเรื่องราวของ Thunderbird วิหกสายฟ้าที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเรื่อง Thunderbird นะครับวิหกสายฟ้านะครับเมื่อก่อนเคยดูมาแล้วล่ะ แต่ก็จำไม่ได้นะครับ ก็เลยกลับมาดูอีกรอบก็อยากจะมาสปอยให้ทุกๆคนฟังนะครับ เพราะว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนตาซีและสนุกมากเลย ชอบมากเลยทีเดียวนะครับ และอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์แชร์ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะไปละจุ๊บๆ